อ่าส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามือใหม่หรือใครก็ตามที่ยังเทรดเสียๆกันอยู่แบบสรุปสรุปรายเดือนมาแล้วยังเทรดเสียอยู่นะครับผมคิดว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องกฎกติกาการเทรดนะครับหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจเลยในเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนนการเทรดด้วยนะครับอาจผมจะเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกันนะว่าการเทรดเนี่ยเป็นเสมือนกับกีฬากีฬาหนึ่งที่คุณเป็นนักกีฬาและคุณต้องเข้าใจกฎกติกาและเกณฑ์การให้คะแนนให้ดีๆซะก่อนนะครับว่าเกมเกมเนี้ยกฎของเขาคืออะไรการหักคะแนนการได้คะแนน เขาทำกันยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้คุณเทรด Forex อยู่ Forex ก็คือเป็นอะไรเป็นเป็นเหมือนกับมีกราฟขึ้นมาใช่ไหมครับคล้ายๆหุ้นคล้ายๆกับอะไรแบบนี้เนาะ Forex คล้ายๆคริปโตคล้ายๆการเทรดแบบนั้นมันคือสไตล์เดียวกันกติกาของ Forex คืออะไรทราบกันไหมครับกติกาการได้เงินของมันคืออะไร อ่าลองนึกภาพดูนะก็คือ Forex เนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาจริงปะมันคือคุณปิดออเดอร์ตอนไหนก็ได้คุณจะทำอะไรยังไงตอนไหนก็ได้นะครับปิดกำไรน้อยขาดทุนมากคุณทำได้หมดอันนี้คือกติกาของมัน แล้วก็ ทำอะไรได้อีกนะครับก็คือเงื่อนไขในการที่คุณจะได้เงินก็คือว่า คุณต้อง ถือระยะกำไรให้มากกว่าระยะขาดทุนกติกาเนี้ยคุณได้เรียกว่าไงนะได้ให้ความสำคัญกับมันหรือเปล่าครับว่าคุณต้องมีระยะกำไรมากกว่าระยะขาดทุนนะครับส่วนใหญ่แล้วการแก้ปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือ อัดล็อตเพิ่มขึ้นอันนี้คือการแก้ปัญหาแต่ผมมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดจุดมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับถ้าจะทำให้แบบเป็นธรรมชาติที่สุดเลยการแก้ปัญหาของ Forex ก็คือว่าคุณต้องถือระยะกำไรให้มากกว่าระยะขาดทุนมี win rate ที่เหมาะสม win rate ควรจะมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือระยะกำไรให้มากกว่าขาดทุน อัตราส่วนอาจจะเป็นสองต่อหนึ่งหรือสามต่อหนึ่งขึ้นไปผมว่ามันก็จะชนะแล้วครับนี่คือกติกาของของการชนะแต่คนส่วนใหญ่ทำยังไงครับ ไม่ทำตามกติกาหรือทำตรงข้ามสิ่งที่มันควรจะเป็นไปหมดเลยยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณได้กำไรคุณก็ถือระยะน้อยนะครับถือระยะแค่สิบจุดห้าสิบจุดปิดแล้วแต่เวลาขาดทุนสังเกตตัวเองไหมครับโดนลากห้าร้อยจุดพันจุด เห็นสิ่งตรงนี้ปะ นี่คืออะไรก็คือคุณพยายามที่จะทำให้การขาดทุนระยะขาดทุนมากกว่าระยะกำไรซึ่งโดนขาดทุนทีนึงเนี่ยทำชนะมาสิบรอบแล้วโดนขาดทุนทีนึงอาจจะไปหมดเลยกำไรที่เคยทำมานะครับคุณสังเกตไหมว่าการเทรดพวกนี้นะครับมันคือมาราธอนมันเหมือนการวิ่งมาราธอนครับมันจะอยู่กับคุณไปทั้งชีวิตอยู่กับคุณไปทุกเวลาที่คุณเทรด อยู่ตลอดนะครับคุณลองคิดดูดิว่าต่อให้คุณทำดีมาขนาดไหนปีสองปีถ้าเกิดคุณพลาดปีนั้นปีเดียวหรือพลาดแค่วันเดียวสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดมันอาจจะหายไปหมดเลยก็ได้ถ้าคุณไม่ได้คำนึงถึงกติกาของเกมว่าคุณต้องถือระยะกำไรให้มากกว่าระยะขาดทุนเก็ตไหมครับนี่คือเกณฑ์การให้คะแนนของคนที่เป็นผู้ชนะ และคนแพ้ส่วนใหญ่ก็คือทำผิดกติกาทำตรงข้ามมันไปหมดเลย ก็คือถือระยะขาดทุนมากกว่าระยะกำไร คุณอาจจะบอกว่าเอ้า Forex มันปิดตอนไหนก็ได้นี่ เราจะถือรอจนกว่ามันจะมาเป็นกำไรได้ไหมทำได้ครับ แต่พอร์ตของคุณต้องหนามากๆ และเงินของคุณต้องเป็นเงินเย็น และคุณต้องรอจนกว่ามันจะกลับมา ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทำได้ไหมครับ คำตอบคือมันยากมากที่จะทำได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ เกมเกมนี้ครับมันเล่นกับอารมณ์ มันไม่ได้ว่าเล่น มันไม่ใช่แค่กติกาอย่างเดียว คือมันเล่นกับอารมณ์ของผู้เล่น อารมณ์ของผู้เทรดอย่างเรานะครับ คุณทำได้เหรอที่คุณจะถือไปเป็นถือขาดทุนไปหลายเดือนโดยที่ทนเห็นมันได้ ใจคุณจะรู้สึกสั่น จะรู้สึกกลัว จะตัดสินใจแปลกๆ ว่าจะคัดทิ้งดีไหม กลัวแล้วมันนานแล้วนะ มันขาดทุนนานแล้ว พอวันพอวันที่มันขึ้นกลับมาครับ มาเป็นกำไรนิดหน่อย คุณก็บอกว่าอ่ะกูปิดเลยละกัน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลับไปขาดทุนอีก สังเกตอะไรไหมครับ ช่วงที่ควรจะได้กำไร แต่ก็ได้กำไรน้อย แต่ช่วงที่ขาดทุนโอ้โหคุณรอให้การขาดทุนเนี่ยนานมากๆ มันเลยแพ้ เก็ตไหมครับ เข้าใจยังว่า กติกาตรงนี้คุณต้องเข้าใจมันเป็นอย่างดีนะครับ เอาสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าคุณถ้าวันนี้คุณเทรด Forex อยู่ กติกาของมันก็คือ <coughs> คุณต้องทำระยะกำไรให้มากกว่าระยะขาดทุนนะครับ ส่วนใครแก้ปัญหาด้วยการใช้ lot size ที่มากกว่า ผมมองว่ามันสำหรับสำหรับผมเองนะ มันก็ทำได้ครับ แต่มันคือการแก้ปัญหาที่ไม่สมเหตุสมผล มันเป็นการแก้ปัญหาที่ฝืนธรรมชาติ ในการแก้เอา lot เอา lot size เข้ามาแก้นะครับ ถ้าเกิดคุณเบิ้ลแบบ martingale เบิ้ลแบบ martingale ไปเรื่อยๆ คุณควรจะต้อง คือสังเกตไหมว่า คุณอาจจะไม่เคยคิดนะว่าแพ้ต่อเนื่องกัน สาม ครั้งว่าจะเกิดขึ้นได้ มันมันเกิดขึ้นได้นะครับ แพ้ต่อเนื่อง ห้า ครั้งมันก็เกิดขึ้นได้ คุณลองนึกดูดีว่าถ้าเกิดคุณ martingale คุณเบิ้ลไป ห้า ครั้ง แล้วคุณแพ้อะไรจะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะหมดตัวได้ทันทีเลยนะ พอร์ตเกลี้ยงเลยนะ เพราะฉะนั้นครับการแก้ปัญหาด้วย lot size ผมว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ยั่งยืน การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจริง ๆ แล้วมันคือการทำตามกติกาก็คือมันเป็นเกมของเรื่องของการเก็บระยะ คุณต้องทำระยะกำไรให้มากกว่าระยะขาดทุน เวลาขาดทุนคุณยอมไปเลยครับ stop loss stop loss ตามแผนก็คือ stop loss แพ้แพ้ยังไงให้ขาดทุนน้อย ชนะชนะยังไงให้ได้กำไรมากกว่าขาดทุน เน้นตรงนี้นะครับ คุณจะเหลือกำไรในรายเดือนแน่นอน นะ แต่ว่าแผนแบบนี้ก็คืออะไร คือคุณต้องอคุณต้องคุณต้อง มีจุดเข้าที่ดีก่อน คุณต้องมีระบบเทรดที่ดีก่อนนะครับ และคุณต้องทำตามแผนได้โอเคปะประมาณนี้ อันนี้คือกติกาของ Forex ครับ มา มาดูกติกาของ Binary Option บ้าง ที่ผมชอบที่ผมชอบมันนะ ผมชอบ Binary Option เพราะว่ากติกามันคือ ชนะแค่ หนึ่ง จุด ผมกำไรโอเคป่ะ แพ้ หนึ่ง จุดก็คือขาดทุนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเสมอตัวคือคืนทุน ผมชอบกติกาแบบนี้ และและ มันมันถูก fix ด้วยระยะเวลานะครับ นั่นหมายความว่าผมตั้งเวลาเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเกิดเวลาที่ผมกำหนดมันชนะ หนึ่ง จุด คือผมได้กำไร ผมมองเห็นช่องโหว่ของเกมนี้ ผมสามารถเอาเปรียบกติกาได้ ผมมองเห็นว่าผมจะได้เปรียบจากกติกานี้ยังไง คิดตามผมนะ การที่เราจะได้เปรียบจากกติกาการเทรด Binary Option นะครับ นั่นหมายความว่าคุณต้องไปเก็บสถิติมาให้หมดว่าจังหวะเทรดแบบนี้มีโอกาสชนะเท่าไหร่ กติกาการได้ตังค์ของ Binary ก็คือว่ามันสำคัญที่ win rate สำคัญที่อัตราชนะแค่จุดเดียวของคุณ ว่าคุณจะเข้าตรงไหนที่มันมีความแม่นยำที่เข้าแล้วสะท้อนขึ้นมาเป็นบวกทันทีเนี่ยแหละครับ อันนี้คือเกมของ Binary Option คุณต้องทำให้ได้ ผมก็เลยพยายามหาครับว่าจุดเข้าตรงไหนที่มันเป็นจุดเข้าปลายไส้ กดออเดอร์เข้าปลายไส้ป้างสะท้อนบวกทันที ถ้ามันสะท้อนบวกทันทีนั่นหมายความว่าคุณจะตั้งระยะเวลาปิดเท่าไหร่ก็ได้ ตั้ง ห้า วิคุณก็ชนะ ถ้าเกิดคุณกดแล้วมันบวกทันที จริงปะตั้ง หนึ่ง นาทีคุณก็ชนะ ตั้ง สิบ นาทีไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคุณมันมันก็อยู่ที่ time frame ตรงนั้นนะครับสำหรับผมผมก็ใช้ไม่เกิน หนึ่ง นาที ตั้งหาจุดเข้าปลายไส้กดออเดอร์เข้าป้างแล้วมันก็ขึ้นชนะแค่นั้นเองนะครับ การแก้ปัญหาของ Binary Option ผมเห็นหลายๆ คนก็เล่นแบบ Martingale จริงปะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการเบิ้ลการเบิ้ลล็อตการเบิ้ลไม้มันมันแก้ปัญหาได้ แต่มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับผมว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่มันไม่ยั่งยืน มันมีนะมันมีวันที่กดอะไรก็แพ้นะครับอ่าไม่ว่าคุณจะเบิ้ลเบิ้ลยังไงมันก็แพ้ ถ้าเกิดมันเจอวันนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ดีของการเทรดก็คือ แพ้สำหรับผมนะ แพ้ผมยอมแค่ครั้งเดียว ผมจบคือผมคุมการขาดทุน แต่ถ้าเกิดผมชนะวันหนึ่งผมอาจจะทำสองรอบสามรอบสี่รอบ เอาให้มันชนะเกินจำนวนขาดทุน ก็คือคล้ายๆ Forex เมื่อสักครู่เลยครับว่า ถ้าเกิดผมชนะผมจะทำยังไงให้ผมชนะและได้กำไรมากกว่าขาดทุนในวันที่มันจะต้องเสีย เสียยอมเสียหนึ่งแต้ม ถ้าได้ผมจะได้ผมจะผมจะได้สองได้สามได้สี่แต้มประมาณนี้ครับ เสียก็คือหยุดเลยจบเลย แล้วเราไปว่ากันในระยะเวลาทั้งหมดใน หนึ่ง เดือน ว่าเราเนี่ยมีอัตราชนะเท่าไหร่ นี่คือการแก้ปัญหาแบบถาวร คือการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนนะครับ ลองฟังและเอาไปใช้นะครับ มันคือการที่คุณเข้าใจกติกา เข้าใจแผน และและเป็นการที่คุณจะสามารถมองเห็นแล้วว่า คุณจะได้เปรียบจากกติกาของเกมนั้นได้ยังไง ลองไปหาจุดได้เปรียบของคุณดูนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้า วันนี้ประมาณนี้แหละ สวัสดีครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับที่อยากจะเทรดหรืออยากจะศึกษาเรื่องการเทรดอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกเลยคืออย่าไปงมทางเอาเองนาน เพราะว่าถ้าเกิดคุณงมทางเนี่ยเสียเวลาแน่นอน แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณอาจจะเสียค่าประสบการณ์แพง เพราะฉะนั้นครับผมอยากแนะนำเลยนะว่ามาเรียนกันเถอะ เรียนกับผมผู้ที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลักสูตรที่ผมสอนเนี่ยผมไม่ได้สอนตามทฤษฎีทั่วไปนะครับ ผมไม่ได้สอนทฤษฎีนั้นทฤษฎีนี้เป็นยังไง แต่ผมสอนจากประสบการณ์ที่มันใช้จริง ผมอยากจะบอกเลยว่าทฤษฎีส่วนใหญ่ใช้ไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่า ถ้าเกิดคนทำตามทฤษฎีเหมือนเหมือนกันแล้วมันจะกินตังใครจริงป่ะคุณต้องสังเกตพฤติกรรมหน้างานของกราฟนะครับสังเกตกราฟจริงๆและสิ่งที่ผมเอามาสอนคือมาจากการสังเกตที่ถี่ถ้วนของผมแล้วมาจากการใช้จริงที่มันได้เงินมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมจะสอนให้คุณทั้งหมดเลยเจอกันในคอร์สเรียนนะครับ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับ ตามลิงก์ข้างล่างนะฮะหรือว่า ไลน์ ก็คือ ไลน์ @chanagun เจอกันในคอร์สนะครับสวัสดีครับ